คือฝักใหญ่มากเท่าแขนอะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนข้าวโพดนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งข้าวโพดแปลงนี้เป็นข้าวโพดแปลงสาธิตนะครับ จากการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไบโออัลตราซอยนะครับ ซึ่งป้าเจ้าของสวนนะครับ บอกว่าจากเดิมเนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะฮะห้าไร่ เคยมีผลผลิตอยู่ที่ สาม ตัน แต่ปัจจุบันนะครับ หลังจากใช้ตัวไบโอของอัลตราซอยของเรานะครับ ผลผลิตเพิ่มขึ้นจาก สาม ตันนะครับ เป็น สิบหก ตัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปคุยกับคุณป้าพะเยาเจ้าของสวนครับ ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้ฉีดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างป้า
ก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็มันก็ได้ดีแต่ไม่ดีแบบนี้
อืม อืม
มันไม่ค่อยเขียวไม่ค่อยเต่งไปมันก็ไม่ไม่แน่แบบนี้นะแล้วคนมาดูกันเรื่อยๆอ่ะ
อ๋อแสดงว่าคือเขาก็ตกใจกับเนี่ยผลิตผล
นั่นแหละเมื่อกี้นะเขายังมาดูเลย
รอ แล้วอย่างเมื่อก่อนนะครับ ตอนก่อนที่เราจะมาใช้ไอ้ตัวไบโอเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยเราได้ข้าวโพด ประมาณเท่าไหร่ครับกี่
หนึ่งไร่บางทีก็ไม่ได้แปดร้อยบางทีก็ได้เก้าร้อย
เก้าร้อยโลอ๋อ
บางทีต้นมันไม่สูงต้นมันง่อย
อย่างถ้าสมมติว่าหนึ่งไร่เนี่ยได้แค่ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยโลนี่เราได้กำไรไหมปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ค่าไถค่าปลูกค่าเม็ดไม่ได้
หลังจากที่เราได้ลองฉีดไอ้ตัวไบโอไปเนี่ยอย่างเมื่อเช้าป้าเก็บไปใช่ไหมประมาณ
เก้าตันละ
เก้าตัน
เก้าตันนะด้านละห้าไร่นะก็มีสิบกว่าตัน
แปลงเนี่ยนะห้าไร่ต้องมีสิบกว่าตัน
ต้องสิบตันต้องมีสิบหกตันเราคิดไว้เนี่ยเพราะเมื่อเช้าเราไปแล้วเก้าตันนะนะคิดว่าสิบล้อหนึ่งนะ
โอ้ สิบหกตันจากเมื่อก่อนแบบไร่ละแค่ประมาณแปดร้อยเก้าร้อยโลนะ
น่ะอะไรนะ
ผมมันเพิ่มขึ้นมากี่เท่าอ่ะ
เพิ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
โอ้หลายเท่ามากอ๋ออ๋อโอ้แต่รอบนี้นี่น่าจะกำไรอยู่แล้วแหละเนาะ
เนี่ย อืมแล้วก่อนไม่ได้ฉีดเนี่ยเพิ่งมาฉีดเนี่ยเพิ่งฉีดมันไปนั่นละสามครั้งโคตร
โอ้ปีหนึ่งนี่ก็ได้สามสี่รอบนะก็โอ้โหผมว่าก็
ดีไหม
เหลือเหลือเป็นแสนอยู่นะ
ถ้าไถ่มั่งอะไรมั่งก็พอได้กินพอได้
อ๋อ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 
พอได้อยู่ได้แบบนี้นะ
ครับ
ถ้าถ้ามันไม่ดีก็อยู่ไม่ค่อยได้
เหมือนตัวไบโอที่ฉีดก็คือต่างจากผลลัพธ์จากตัวอื่นที่เราเคยได้มาเหมือนกันใช่ไหม
มันดีกว่าตัวอื่น
ก็เมื่อก่อนฉีดแล้วมันไม่ได้เลยเหรอป้า
มันมันฉีดมันก็มันไม่ได้ฉีดอ่ะ
หรอ มันเสียค่าแรงคนฉีดเปล่า
อ่ามันก็เหมือน
เราเริ่มเห็นความต่างตอนไหนครับว่าที่เราใช้ไบโอไปแล้วมัน
ใบใบมันงามมันจะงามใบมันจะงามใบ
ใบงาม
มันไม่มันไม่ใบมันจะไม่เหลือง
ต้นเล็กๆเราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเออน่าน่าจะโตมาแล้วดีใช่ไหมอ๋อ
รู้ รู้เรามองเรารู้เราทำเรารู้
ใช่ไหม
อืม
เหมือนแบบเอาละรอบนี้แหละแปลงนี้ห้าไร่สิบหกตัน
<laughs> เออนี่แหละกะว่าน่าสิบเราตันละสิบห้าสิบหกตันแล้วนะ
เออ เห็นแน่หน้าป้าอมยิ้มตลอดเลยนะ happy มีความสุขกับผลผลิตนะครับ
ทำเนี้ย
โดยปกติเฉลี่ยทั่วไปที่ป้าเคยเห็นมาครับแบบ
ไม่ได้หรอกไม่ได้นี่ป้าทำมาก่อนก็ไม่ได้
ไม่เคยได้เลย
ไม่ได้
สูงสุดที่เคยได้เมื่อก่อนเลยจริงๆห้าไร่อะนะป้า
โอ้โหสามตันยังมีเลย อ๋อสามตันอ๋อสามตันยังมีเลย
สามตัน สามตันมาเป็นสิบหกตัน นี่คือ ผลิตผลของตัวไบโอจากอัลตราซอยของเราจริงๆนะครับ คือ ต้องลองนะป้าเนาะคือใครใช้อะไรมาแล้วไม่เห็นผลผมว่าอันนี้ก็ป้าก็จะเป็นอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะที่ที่ได้มีโอกาสได้ลองแล้วก็ ชอบไหมครับป้า
ชอบสิ
คือใช่ไหม
มันไม่ต้องใช้ใช้มันต้องใส่ปุ๋ยเยอะ
ทำทำไมจะไม่ชอบจากสามตันเราเป็นสิบหกตันใช่ไหมครับโอ้โหใช่ไหมช็อตนี้ต้องเริ่มนับเงิน <laughs> นับเงินละ ในฐานะที่ป้าเองก็ได้มีโอกาสทดลองใช้ตัวไบโอของเราครับ อยากให้ป้าฝากถึงใครก็แล้วแต่ที่อยากจะทำสวนข้าวโพดหรือไร่อะไรต่างๆนานาอยากอยากให้ฝากนิดนึงครับว่าตัวไบโอมันเป็นยังไงบ้าง
ก็อยากให้มาทดลองมาของเราบ้างว่าได้ดีมาของเราบ้าง
อ่า อยากให้ดีมันของเราบ้างใช่ไหมครับ
อ่า อยากลองใช้ดู
ลอง
ว่าดีแค่ไหน
ต้องลองให้ดู
ก็ให้ให้มาดู
ฝากด้วยนะครับ ใครที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นทำพืชไร่พืชสวนต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะครับ กับผลลัพธ์ของตัว อัลตราซอยไบโอของเรานะครับ